เดี๋ยวลองนี่ก่อน ยำหมูรวมพม่า อันนี้คือยำหมูรวมพม่านะจะลองดู เป็นไงไม่รู้มีหอมเจียวข้างบนเราเห็นแล้วแต่ไม่รู้เป็นไง รู้แล้ว แปลก ไม่แย่อร่อย ดูนะ น้ำยำเนี่ย ก็คือน้ำจิ้มแบบนี้แหละ ใส่หมูมายำแล้วก็ใส่แตงกวา ใส่ผัก แล้วก็ใส่หอมเจียวมีแตงกวา มี กะหล่ำปี แล้วก็หอมเจียว เอามายำ พวกส่วนต่างๆของหมูเลยไม่ได้แย่ ดีด้วยเนี่ย ดีเลย ถ้าใครมาหลังคาเนี่ยเขาบอกต้องกิน จิ้มจุ่ม พม่าคือที่เนี่ย